กราบสวัสดีและขอต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ Figure Tube Channel นะฮะสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ยังอยู่กันที่เกม Elden Ring นะฮะซึ่งวันนี้นะครับผมก็มีทิปดีๆนะฮะเล็กๆน้อยๆมาฝากสำหรับทุกๆท่านที่เข้าสู่โลกมัชฌิมานะฮะ สำหรับทริปนี้นะฮะเราจะพูดถึงมีดสั้นเรดูเวียนะครับซึ่งสถานที่เราจะไปเอามันจะอยู่ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ครับผมจากจุดเกิดของเรานะครับเราก็วิ่งขึ้นตรงมาตรงที่ค่ายร้างหน้าด่านตรงนี้นะฮะเห็นไหมครับ มันจะเป็นทางแยกเนาะ หลังจากนั้นเราก็จะเลี้ยวมาทางขวาตามเส้นทางเลยนะตรงนี้มีจุดพรนะสามารถมากดเปิดได้นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อนต้องมีอ่ามีม้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเพื่อจะสะดวกหรืออาจจะไม่มีก็ได้นะฮะอ่ะทีนี้เราจะไม่ขึ้นสะพานเราจะเลาะมาตามริมด้านข้างนะครับแล้วก็ลอดใต้สะพานมาณจุดนี้นะฮะ <coughs> ตรงนี้เราจะเจอกับ monster ตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูไปพร้อมๆกันนะฮะ โอเคครับผม ตอนนี้นะครับตัวละครของผมก็เพิ่งสร้างได้ไม่นานนะแต่ว่าที่ได้ชุดมาเพราะว่าไปตีไปตีค่ายร้างหน้าด่านมาก่อนแล้วนะฮะ ก็เลยได้โชคดี drop เป็นชุดมานะครับอันนี้เราก็วิ่งตรงไปเลยนะฮะ นี่ ตรงที่ทางที่เราจะไปโบสถ์นะครับเราจะวิ่งไปที่โบสถ์ก่อนตรงนี้นะ เห็นไหมฮะ ที่มี เอ็น พี ซี ตัวที่เป็นซานตาคลอสนะ อ่าและจากจุดนี้ผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะรู้เนาะ เราจะวิ่งตรงไปที่ค่ายร้างนะฮะก็ต้องผ่าน ทางไปนะอันนี้ให้ดูนะฮะตัวละครผมเลเวลยังอยู่ที่เลเวลหกนะครับ ก็เพิ่งสร้างได้ไม่นานไปตีเล่นค่ายร้าง drop ชุดมาถือว่าโชคดีนะฮะ อ่ะวิ่งตรงไปเลยการควบม้าการควบคุมม้านะสำหรับท่านที่เพิ่งเล่นเนาะวิ่งก็คือวิ่งปกติแต่ถ้าเกิดกดปุ่ม speed นะผมไม่แน่ใจว่าเป็นตัว A หรือเปล่านะก็ กดปุ่มนั้นก็จะวิ่งเพิ่มความเร็วเอาไว้หลบศัตรูในยามที่ศัตรูกำลังจะโจมตีนะฮะตรงนี้เป็นค่ายร้างข้างหน้าเห็นไหมฮะ อ่าเราก็เลี้ยวขวามาเลยนะครับ เลี้ยวขวาแล้วก็ดูตรงแผนที่นะเห็นไหมฮะตรงนี้จะมีเป็น จุดที่เราจะต้องเลี้ยว แล้วก็เลี้ยวมานะครับ พยายามดูเส้นทางตรงที่เป็นถนนไว้นะฮะเห็นไหมซ้ายมือจะมีถนน นะครับตรงนั้นจะเป็นขอบสันสะพานนะครับเมื่อเราถึงขอบสันสะพานให้เรียให้เรียบ สันสะพานไว้นะฮะนี่นะครับดูแผนที่อีกทีนะฮะนี่ฮะ เราจะไม่ขึ้นสะพานแต่เราจะลอดลงมาด้านข้างตรงนี้นะครับแล้วก็ลอดไปนะฮะไปยังจุดที่เราจะไป นะครับ <coughs> ครับผมมาถึงตรงนี้นะฮะก็ให้พยายามเลาะทางซ้ายไว้นะฮะข้างในจะมี monster อะไรเราไม่จำเป็นจะต้องไปสู้นะครับเราก็แค่ควบม้าผ่านไปเรื่อยๆนะฮะสำหรับท่านใดที่ยังไม่มีม้าแต่ใจร้อนอยากจะได้มีดนะก็วิ่งได้นะฮะแต่ผมแนะนำว่าทำ quest สักหน่อยนะครับให้เอาม้ามามันจะทำให้ชีวิตเราสบายขึ้นนะครับตรงนี้มีพวกของ item อะไรก็เก็บได้นะสังเกตนะผมจะวิ่งเข้าไปพอถึงมอนผมก็จะควบหนีนะฮะก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ เราเข้าไปเราจะเจอกับ monster ตัวนี้นะฮะ ซึ่งเป็นผู้ครอบครองมีดนะครับ ชื่อเนลิอุสนิ้วโลหิตนะฮะ เขาจะอยู่ข้างหน้านะครับ แรกๆนะครับ ให้พยายามถ่วงเวลาไว้นะฮะ ถ้าถ่วงได้ เออ หรืออาจจะสู้แลกไปเลยก็ได้ แต่พยายามต้องประวิงเวลาสักหน่อยนะฮะ เพราะว่าจะมี เอ็น พี ซี ซามูไรตัวหนึ่งเข้ามาช่วยเรานะฮะ นี่นะครับ อ่า ตอนนี้ผมก็เลือกที่จะแลกกับเขานะฮะ skill ของเขาระวังนะ เขามีปาฝนเลือดใส่เรานะ สองถึงสาม ครั้งเนี่ยฮะ แล้วก็ถ้าเกิดเราติด stat bleeding เลือดเราก็จะไหลออกเรื่อยๆนะ ระหว่างนี้นะ เห็นไหมฮะ เอ็น พี ซี มาแล้วนะฮะ อ่า เราก็ถอยออกมา ดูจังหวะดีๆ ไม่ต้องรีบนะฮะ รอเขาจังหวะเขาเผลอนะ เพราะว่าเขาจะสับสนกับซามูไรอยู่นะฮะ ตอนนี้ เออ นะฮะ เราก็ค่อยๆตอดไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเขาก็ตายเองนะฮะ เออ <laughs> นะครับ นี่ ตอนนี้เขาก็ตายแล้วนะครับ เราก็ได้ Bloody Finger Vanquish นะครับ เป็นมีดสั้นเรดูเวียของเนลิอุส นิ้วโลหิตมาครอบครองนะฮะ วิธีการที่จะหาสองด้ามนะฮะ เราก็จะต้องทำแบบนี้กับอีกหนึ่งตัวละครใน ไอ ดี เดียวกันนะครับ นั่นก็หมายความว่าเราต้องฆ่าสองครั้ง เพราะว่าในโลกของ Elden Ring นะฮะ มีดเล่มนี้จะมีแค่เล่มเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นเราต้องใช้สองตัวละครสร้างขึ้นมานะครับ หลังจากเราได้แล้ว เราก็รบกวนเพื่อนที่อยู่ในแพลตฟอร์มเดียวกันนะครับ ฝากดิวนะฮะ มาให้ตัวหลักของเราเท่านั้นเองนะฮะ เราก็จะได้ มีดสั้นเรดูเวียคู่สอง สองเล่มนะครับ เรามาดู skill นะฮะ skill bleeding ที่เป็นฝนเลือดนะครับนี่ฮะ ก็ค่อนข้างที่จะ ดีเลยนะฮะ recast ได้ค่อนข้างเร็วนะฮะ และนี่นะครับก็คือทิปเล็กๆน้อยๆนะฮะจากทางช่อง Figure Tube ของเรานะฮะ ได้มีดสั้นเรดูเวียมาคงจะถูกใจใครต่อใครหลายๆคนที่เป็นสายโจรนะครับสำหรับเทปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะฮะ ส่วนเทปหน้าจะเป็นอะไรอย่างไรนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามกันด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ